เต็มให้คุณได้ ก็มีแค่เด็กปั๊มเท่านั้นแหละครับ
เฮ้ย
มั่นใจ
พอแน่เลยอ่ะ
มั่นใจเว้ย มั่นใจ
เพราะแน่ๆเลยอ่ะ
คุณว่าเขามีความเป็นตัวของตัวเขาเองชัดเจนออกมาเลยนะคะ เพราะค่ะ
ดูเขาเต้นแล้วเขาร้องอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะเป็น
ว่าเป็นเสียงเขานะพี่ ร้องเพราะค่ะ
บอกอายได้บอกว่าเจ็บมองใดเขาเฮ็ด บอกอายได้บอกว่าเจ็บมองใด เขาเฮ็ด ให้เจ็บมองใด เป็นอย่างน้ำตาคือไหล ห้องให้บ่เศร้า บ่เป็นอย่างไรไอ้บ่ต้องห่วงแค่ใจ แพ้ยังบ่เศร้า น้องเลือกเขาก็เจ็บย้อนเขาสมควรแล้ว เมื่อใดลืมเขามาเป็นคือ เก่า ได้ บ่
ยอดเลย
เพราะจัง
เสียงดีอ่ะ เพราะแน่เลยอ่ะ
ปากตรงกับลิปซิงค์มาก เป็นนักร้องเสียงเพราะค่ะ
เหมือนที่คุณเป๊กกี้บอกน่าจะเพราะ
หากบอกกล้า ใส่ เก็บไว้ให้ลูกหากบอกกล้าใส่ เก็บไว้ให้ลูกเด้อลา บัดเขาใหญ่มา บอกว่าคุณลุงมอบให้ อายเสียหักแล้ว อย่าให้เสียความตั้งใจ ยิ้มรับของขวัญคนพ่ายก่อนลาใจไปชั่วชีวิต
ดีเลยอ่ะ
กลัวจังเลย
พอแน่เลยว่ะเปิดมาแบบนี้ เพราะค่ะ ผ่านค่ะ ดีค่ะ เลิศค่ะ
เขาแบ่งวรรคแบ่งช่องไฟในการพูดอ่ะดี น่าจะเพราะครับ
น่าจะเก่งทำงานแบบวิศวะ หนูว่าไม่น่าจะเสียงดี กลับขอโทษนะคะ หนูว่าเสียงเพี้ยนค่ะ
อายก็เลย ฮักเขา อายก็เลยฮักเขา ฮักเขาตอนเจ้าบ่ฮักคนเสียหลัก ดีละตัวบ่ตายข้าวงเล่า โซทิมหัวใจ หัวใจที่เธอ บ่เอา มอบชีวิตเน่าๆให้กับคนที่เขา มองเห็นค่า
เอาแล้ว พลาด
เพราะ
พลาดพลาด
ลิเดียเพราะแล้ว
ผมว่า เขาหลอกเรา
เหรอ
เพี้ยน
เสียงเขามันมีความแหบพร่าแต่ความแหบพร่านั้นน่ะมันก็มีความใสอยู่
เพราะอีก3ท่านว่าเพราะไหม
ตัวว่าเพราะ1,000,000%
เป๊กก็ว่าเพราะนะคะ
เพราะครับ
4คนว่าเพราะ
เสียงส่วนใหญ่นี่ฟังไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวว่าเขาต้องร้องเพี้ยน
รำคาญก็บอกกันเด้อสิบ่เสอไปทักใจรำคาญก็บอกกันเด้อสิบ่เสอไปทักเจ้า อีกผู้อยู่ว่าพอมีสิทธิ์มันผิดตั้งแต่พักแล้วล่ะ งุดหงิดก็บอกกันด้วย หนหวยก็บอกกันมา สิบ่ทักไปหา คันเจ้าบ่อยากเว้านำโอ้ เพื่อให้เจ้าสบายใจ
เสน่ห์เลยอ่ะ มีเสน่ห์มาก เสียงมีเสน่ห์มาก
มันพัง ก็ทิ้งไว้ข้างหลัง ถือว่าเป็นบทเรียน
ลักษณะของเขาจะเป็นหมอลำร้องเพราะค่ะ
ดูจากหน่วยก้านแล้วเพราะครับ
น้ำตาตกลงโจกจากโบกมันจังน้ำตาตกลงโจกจากโบกมันจังสิพอสิขาคน จังมึงให้ตายไปจากใจ เขียดให้คักคักเบิดเหล่าจักว่าจักให้ก็ยังบ่ไป ยังบ่ตายไปจากใจ จากเธอโอ้ยมาเมื่อยแท่เบื่อสิคิดหอดเหตุใดแต่กอดเสาเทียงแนมไปกองเฟียงก็เห็นแต่หน้าขาวขาวเมาก็เมาพอตายยังเห็นแต่ภาพเก่าเก่ากูคิดหอดเขา โอ้ยมันเจ็บเพราะปานสิใจขาดพัดไปกับสายลมซาลิ้วหลุดไปคือว่าวที่เอาคืนบ่ได้ ให้เราเข้าปากสมัครจนน้ำตาไหลห้องเอิ้นใส่เสียงมา เด้อควัน เอ่ย โอ้
เอาไว้เป็นบทเรียน ส่วนต้นตะเคียน เอาไว้ขูดขอหวยนะคะ
ดีละ ไม่ใช่คนขายโทรศัพท์น่าจะพอ คนขายโทรศัพท์
การลิปซิงค์อะไรอย่างเงี้ยดูแบบเป็นเรื่องชิลๆมากเป๊กว่าร้องเพราะ
ลูกเอื้อนเขานี่ตรงตามที่เขาลิปซิงค์อะค่ะ น่าจะร้องเพราะนะคะ
ร้องตรงอย่างที่เขาร้องมาต้นฉบับ และเขามาลิปซิงค์โชว์เรา เพราะค่ะ
เขาอาจจะอัดเสียงมาดีก็ได้ แต่เวลาร้องจริงๆเนี่ยอาจจะไม่ได้เรื่อง ตัดสินใจแล้วเพี้ยนเลยตัดสินใจแล้ว
อ้ายบ่ได้เป็นหยังอ้ายเก่งกระดอ อ้ายบ่ได้เป็นหยังอ้ายเก่งกระดอ ยังหายใจต่อบ่ตายดอกซ้ำนี้ น้ำตาไหลก็เพราะว่าอ้ายมันยินดีบ่ได้มีอาการฟูมฟาย ที่น้องเห็นอ้ายเป็นบ่สวง เป็นพวงพวงก็แค่น้อยใจ บ่ต้องเป็นห่วงแค่นี้อ้ายไว้อ้ายเก่งกระโดด
เสียงดีด้วย
บ่ต้องเป็นห่วงแค่นี้อ้ายไว้อ้ายเก่งกระโดด